ดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า
ลาวารัน
Lava Run นะครับ
ก็นะครับผมก็มาเล่นกับน้องผมด้วยนะครับ ก็แบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณให้เรากระโดด หนีลาวานะครับโอเค ก็ นี่นะครับเป็นด่านแรกของคลิปนี้
ตอนนี้
medium อะไรแบบ
medium
นี่นะครับ
ผมก็จะไม่ค่อยเซียน obby เท่าไหร่
วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะ
ผมก็จะไม่ค่อยเซียน obby เท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนเซียนมาก
เพื่อนรอพี่วินนะด้วย
เอ้ย ตรงนี้ยากนะ ตอนนี้ยากนะ อึ๊บ อู้สบาย อันนี้ต้องกด shift lock นะพี่นัท
ใช่กด shift lock
อู้พี่นัทกระโดด
พึ่ง save แล้วก็พี่พ่อ
มันจริงๆมันไม่ต้อง save ก็ได้นะ
มัน save ให้ใช่ไหม
แต่ ถ้าเราลืม save มันก็สามารถไป save ตรงจุดต่อไปได้
ตอนนี้พี่พ่อเขานำผมไปแล้วนะ
ลาวากำลังจะมา ลาวากำลังจะมา4 3 2 1กับ จุบ จุบ จุบ
ลาวามาแล้วเหรอ
ใช่ลาวามาแล้ว จุบจุบจุบ อย่านัดอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ อ่ะ
ตรงนี้ยากนะ กำลังอยู่ตรงเลเซอร์ที่มันแบบแสงเยอะๆอ่ะ เอ้ยทางลัดทางลัดโอ้โหทางลัด เรื่องมากระโดด obby เสียเวลาแล้วก็เดินตรงนี้ แล้วมันจะบอกทางลัด เดินตรงนี้เลยใช่อย่าว่าเดินเดี๋ยวทางนี้
นี่อ่ะ
<laughs> ทางลัด ทางลัด อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
ไอพ่ออ่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว
พี่นัทก็จะเดินตกลาวา แล้วก็
นี่คืออะไร ไม่มีอะไร
ไม่รู้นะ นี่คืออะไร นี่คือจบ
อันนี้นะครับอันนี้คือเส้นชัยนะครับทุกคนอันนี้คือเส้นชัย
โอ้โหลาวา อุ้ยอุ้ยเห็นอะไรด้วย โอ้โหเห็นตึก
อันนี้คือเส้นชัยนะครับทุกคน
ชับแต่ได้
โอเคโอ้ผมอันดับ8
โอ้โห นักแพทย์
People เขาอันดับ5นะครับก็เดี๋ยวเลือกด่านกัน เอาอันนี้
โอ้ย อันนี้เซียนมากครับ อันนี้รู้สึกเซียน
หรือ
เซียนเอ้าก็มีมันตกเลยด่านเนี้ย
ด่านเราได้นะ Desert Temple
Desert Temple ด่านทะเลทราย
เอ้ย Temple
ด่านทะเลทรายที่ผมชอบที่สุด ที่นี่จะมีลาวา นี่ไงลาวาเจอแล้ว ทำไมลาวาด้านเอ้ยพี่นัทมันมีทางเลาะ ฮึบ กระโดดจบผมต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้
ตอนนี้ผมตาม
อันนี้
People อยู่นะ
จบ จบ จุบ จุบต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 ุบจะมีบันได
เดี๋ยวก่อนนะบันไดเหรอ
ไอ้เพื่อนพินเพื่อนไอ้เพื่อน จะ
ก็มาตรงนี้เนาะ
เฮ้ยผมได้อันดับ2
อ๋อเหรอเหรอ
แต่ยังไม่ถึงแต่ผมกับเพื่อน เจอเพื่อนมาแข่งความเร็วโซนิกกันเร็ว ไม่ทันแล้ว เอาอันดับ3พี่นัท
อันดับสี่
เอ้ยอันดับ 4ฮิ
วู้
มาอยู่ตรงยืนบนไฟดีกว่าจะได้รอดจากลาวา
โหลโหลโหล
มันมีอีกอันนึงทำไมอย่ามาแย่งดิ มันอยู่อีกอันนึงขอต่อหัวหน่อย
ต่อไม่ได้มัน
ต่อหัวไม่ได้
ชนกันไม่ได้
มันจะมีด่านหนึ่งที่มันต้องกระโดดแบบอ้อมใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เพราะถ้าออกมาแล้วอันนี้คือมันก็
กระโดดเนี่ย
save ให้เรา
ใช่มันก็เสียไปแล้ว
นี่พี่เขาอ่านอันดับ 3ฮะ
โอ้โห มีตังค์811ละ ตอนนี้นะผมจะไปซื้อเอ้ยเลือกทางกัน
เออ
เอ้ยด่านง่าย
นี่อันนี้
เฮ้ยเอ้ยแต่ด่านนี้ยาก
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
แต่ด่านนี้ยากนะ
ไม่อันนี้แหละอันนี้แหละ ได้เรนโบว์
แต่ด่านนี้มันจะยากตรงกระโดด obby ตรงนู้นใช่ไหม
เรนโบว์ ใช่
มันจะมีเปิด
ไม่นะมันไม่ยาก
shift lock แล้วผมเปิด shift lock แล้ว
ผมก็เปิด ในคอมคือแบบเล่นง่ายมากเลยนะครับ
จุบ กึบ กึบกึบกึบ กึบ
ดึง
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
ได้ไม่ต้อง
จบ
ปึ๊บ ดึง อ่ะแล้ว
ถึงโอ้โหแล้วตรงเนี้ย จับ จุบ จุบ จุบจุบ จุบคือตรงเนี้ยแหละ
ไปแล้ว
ตะเอ้ย โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ดึง
จะตายแล้ว ดึงดึงดึง
นี่อันดับ
เอื้อ
3ป่ะอันดับ 4โอ้ยเพื่อนเร็ว
คือ เอื้อ
ทุกคนครับผมชนะแล้วนะ คือเพื่อนเขาบอกว่ามันง่ายเกินนะครับทุกคน
มันง่าย
ไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
ไม่เพื่อความระมัดระวังอันดับ2อะ
จริงเหรอ
ตกดีกว่า
ทุยอันดับ2ที่ไหน
มันไม่เช็คพอยต์ให้เรานะ
อ๋อเหรอ
พิรยุทธ์นี่พิรยุทธ์ รีพิรยุทธ์ พิรยุทธ์โคบี้เฮ้ยพี่นัทให้ใช้อาคีสังเกตสามารถมองเพื่อนได้
ดูดิ อันดับ 4โยเขาอันดับ6นะ
อะ สบายอันดับ6สบาย
นันต่อไป
นี่เขาจะไม่ให้พักกันเลยเหรอ
อันนี้แล้วกัน
นานี้
อันนี้
ตานี้
ก็นั่นแหละก็พี่นัทเลือกด่านเพื่อนนั่นแหละนะ
ไม่เอาด่านเดิม มันมองไม่เห็นพี่นัทสามารถยืนข้างนอกได้
ได้ด่านนี้แหละอู้ ได้ด่าน forest เอ้ยป่า
เฮ้ออ๋อด่านนี้ง่าย ด่านนี้ดับอะไรเนี่ย easy
ใช่ easy
เฮ้ยด่านนี้มันเชื่อกันนะหรือเปล่า พี่นัทอันนี้ด่านเชือกนะหรือเปล่านั่นไง โอ้โห ตะ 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 เอ้ยเอ้ย ปุ๊บเอ้ยผ่านแล้ว
พี่นัทก็ผ่าน
คือ ครั้งเดียวเลยไม่ตกเลยกึบกึบ จึบ โอ้โหตรงเนี้ยแหละ เอื้อ จึบ จะตายไหมเนี่ย
ไอ้ด่านนี้ไม่เคยผ่านเลย
แต่เคยนะ
ปึ๊บ
ฮึด เอื้อ
เอ้ยเข้าแล้วครับทุกคน ใจเย็นมันใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
จึบ
ใจเย็นเย็น
ตึ๊ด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 
ลงล่างไปตรงลูกศร มันเคยผ่านยังด่านเนี่ย
เคย
เฮ้ยเร็วเร็ว เอื้อ
เอื้อ
ตายเพื่อนตายลาก่อน
ยังตาย
น้องผมตายแล้วนะครับผมโหดเกิน โอ้อันดับ2โหดเกิน
ดับห้า
อันดับ 5โหดเกินผมโหดเกินทุกคน ดูดิต่อไป
ด่านต่อไปเป็นด่าน
อันนี้
อันนี้ อันนี้เอาด่านนี้มั้งด่านนู้นมันง่ายเกิน
เออ
เอ้ยเอาด่านมีเดียมดีกว่า
เอ้ยยายเพื่อน
ไอ้ด่านนี้แหละ
โอเคได้ด่านนี้
ไม่มีใครเลือกเลยกด shift lock ให้พร้อม
มันยากเกินไป
ไม่เอ้ย
โกงได้ปะ
ไม่ได้ โกงนี่โกงเฮ้ยมันมีที่โกง
เหรอ
เออ
ไม่เห็น
หลอกหลอก หลอไปถึงหลอก เออ จุ๊บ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 
เฮ้ยมันรอด้วยตาม
ไว้เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไม่นะไว้เก็บตังค์ทางนั้นแหละทางถูก
เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง งูรีบไปนะ
คนที่เก็บตังค์ก็คือคนที่ใจเย็น
มีเวลาเยอะมากที่สุดในโลกนะ
วืบ
จุ๊บผมแวะเก็บตังค์ เอ้ยตัวดิงอ้าย
เป็นอะไรอะทำไมต้องกรีดการ์ดอะ
จุ๊บ ตบ
วื
โอ้โห
บ อีพี่พ่ออยู่ไหน
รอก่อน
ฮะอยู่หลังอะเด็ก
รอก่อน
ไม่รอ ไหนอะรอก็ได้อยู่ไหนอะ อ๋อนั่นไงพี่พ่อมาแล้ว
นัดรอก่อนนะพี่นัทมาขอ
อ่ะไปเลย
ต่อ
ให้ปุ๊บ โอ้เสียสละครับ
สละเพราะว่าเป็นหัวหน้าช่องนี้สละ
ไม่ใช่พี่นั้นไม่มี
โอ้นี่ไงเจ้าหนูเพื่อนเจ้าหนูเพื่อนเจ้าหนูเพื่อนเจ้าหนู
ไม่ได้เป็น
เราได้ตังค์มา25 บาท
ดับสี
โอ้ดีใจมาก
เราเสียสละให้เพื่อนเนี่ย
ดูดิโอ้โหอันดับ4อันดับ โอ้โหอันดับ6ใช้เวลาเยอะสุดอันดับ6
เอาอันนี้
ไหนมันมองไม่เห็น
นี่ เร็วๆอันนี้พี่เบ้านี่
เออด่านนี้ง่ายสุดเออใช่ด่านนี้ง่ายสุด
easy นั่นแหละ
อันเนี้ยด่านแรกเลย
ได้ด่านแร
อันเนี้ยด่านแรก
ก
ด่านนี้ง่าย
Easy Tower
ไปกัน
ปึ๊บ
เออ ไปด้านขวา
ดึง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 
ไปด้านซ้ายดีกว่า ดึ
ดึงดึง
ง ดึง
ดึง
ดึงดึงดึง
และ นะครับมาแล้วครับ
ดึงอยู่น่าอยู่ตรงไหน
อยู่เนี่ย
ตรงลูกบอลเหรอ
อยู่ ใช่
ที่มันถึงตรงที่มันเป็นบันไดเลื่อน
อุ้ย แย่แล้ว
เนี่ยมันถึงตรงที่มันเป็นบันไดเลื่อน
เนี่ยอยู่ตรงลูกบอลเนี่ยเมื่อกี้ตาย ฮัลโหล
กึด อึดจุบ
แอะตายแล้ว
จะรอดแล้วจะรอดแล้วด่านนี้ไม่มีวันตายครับด่านนี้ไม่มีวันตายอันดับ3เอ้ยอันดับ3หรืออันดับ4มันเข้าพร้อมกันอ่ะ
แย่แล้ว
อันดับ4มั้ง ขอให้ชนะขอให้ชนะเร็วๆ เร็วๆอุ้ย คนตรงนี้แหละตกเลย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 พี่นัทอึบ จุบบึ๊บ พี่นัทรู้สึกว่าพี่นัทจะได้อันดับโหลนะ เอออันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ พี่นัท speed เท่าไหร่
กว่าจะได้ มาเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
ดิจิตอล
ปิดจ็อบ
ปิดจบ เอาด่าที่มันแบบฮาร์ดหน่อยด
ได้เท่าไหร่
ี
อันดับ8ยังไม่มีคนแพ้คนหนึ่งหรอ
โอ้สบายมาก
คนเล่นกี่คนเนี่ย
ดูดิ
ไม่รู้ วีโว เฮ้ย easy อันนี้ไม่เคยเล่น
ไม่
อันนี้ก็
เอาจริงเหรอ
ฮะ
เอาจริงเหรอด่านนี้ยากมากเลยนะ
เอ้า แล้วคุณเลือกทำไมอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยแล้ว
กระโดดชวาบหรือเปล่ากระโดดชวาบหรือเปล่าไม่ใช่
ด่านนี้ ใช่ไง ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อ้าว โอ้ตกง่ายยัง มันพี่ยุทธจะเล่นนะ ตึบ
โอ้ รู้สึกเริ่มแย่
โกงเลยโกง เออโกงเกม นี่เทคนิคนะ
ดึงตาย อีกด่านหนึ่งแล้วกันทุกคน ด่านนี้มันเอ้ยพ่อพี่เป็นดูพ่อหนู
เออผมใกล้ตายแล้วเออใกล้ตายแล้วข้าตะวันไปอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวถอยหลัง
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเออ ไปแล้ว เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วไปไหน
อันนี้
จุบ
ปึ๊บกระโดดกระโดด
จบ จบ
โดด
จบ
โดด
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 อย่าเสียสมาธิ
โดดแล้วกระโดดโดดไต
โอ้ยยับ
ปึ๊บ
หัว
ไปปึ๊บ
จุบ
เออไปปึ๊บ
ยับ อึบ
เออไปไปกระโดดขึ้น
อึบไอ้ไปดิอึบเออเย้ เย้ อันดับที่สองเย่เย่เย่
นี่เพื่อนพี่นะดูเพื่อน
เย่นี่นี่นี่เต้นเต้นอู้ แบบนี้เต้นได้ไหมเนี่ยโอ้ยแบบนี้เต้นไม่ได้
อีกรอบนึงครับทุกคนมา ปิดจ็อบแล้วคราวนี้
ปิดจ็อบปิดจ็อบอันนี้ของแท้
ของแท้
ขนาดหาดิ
ด่านนี้แล้วกัน
ด่านนี้ละกัน ด่านนี้ดิปิดจ็อบอะยังเขายังไม่เคยเห็นกันเร็ว
ได้ ด่านนี้อ่ะด่านนี้ก็ได้อ่ะ ได้ด่านไหนน่ะ
ด่านนี้ ด่านนี้ปิดจ็อบมีดทำไมของ
ฟรี สวีท โอ้ด่านเนี้ยผมเซียนทุกคน
มา ด่านนี้ผมก็เสียนะ มันจะมีการยาก นะมันจะไม่ตกใช่ไหม
เรื่องคุณ มันเป็นหนึ่ง
นะครับแบบ ตรงเนี้ย เอ้ยครั้งนี้ไม่ตก เอ้ย
สูสีกับเพื่อน
จะ วับชานี้เทวาอัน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 นี้ พุ่ง ไปในยานอวกาศ คึบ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  จุบเทวันแล้วก็ไป สูสีกับเพื่อนมากทุกคนนี่คือการสูสีเป็นที่สุด อึ๊บ เดี๋ยวมาแข่งกันตอนเรียนโบ จุบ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 กระโดด
เย่อันดับสอง ชิวเกิน
เจอ
อันดับสองยืนรออยู่
อันดับสี่ อันดับสี่ จบ
ดึง
อันดับสามเพื่อนกระโดดไปทางนี้อ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งกระโดดไปทางนี้
เย
เย้พี่นัทเพื่อนขอปีนขึ้นมาอยู่ข้างบนต่อปิดจ็อบร่อนสองคนครับ
้
พี่นัทมาขึ้นมาไว้บ้านตรงนี้กันเร็ว เดี๋ยวทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ
มองเห็น เอาเพื่อนไปไหนอะ
ฮะ
ขึ้นข้างบน
มาปิดตรงนี้เดี๋ยวเล่นอีกด่านหนึ่งไหม
ไม่เอาบ๊ายบาย
จบคลิปอีกด่านหนึ่งไง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย มา จึ๊บปิดก่อนครับปิดก่อนโอเคครับบ๊ายบาย